คนดูลูกซูกินี่ลูกใหญ่ ลูกใหญ่มากเลย เดี๋ยวพามาดู โอ้ คนดูนะ ลูกใหญ่มากเลยค่ะ ส่วนด้านนี้นะคะ กำลังออกมาเพียบเลย ซูกินี่เยอะมาก ปลูกในกระถางไม่ค่อย ไม่ค่อยโอเท่าปลูกที่นี่นะคะ ปลูกลงพื้นดินดีกว่า ดีกว่าเยอะเลย โอ้โห ต้น ทานตะวันสูงมากเลยค่ะ เธอยังไม่เห็นมีแวว โอ้ มีแล้วแหละ ตรงนู้นน่ะมีดอก แต่มองไม่เห็นมาก สูงอะ นี่มีดอกไหม อ๋อ กำลังจะมา กำลังจะเป็นดอก แล้วก็ต้น ดาวกระจายนะคะ เริ่มเป็นดอกแล้วเนี่ย อันนี้หมวยบานเมล็ดนะ แล้วเขาก็ขึ้นมาเนาะ เนี่ย แล้วก็ปลูกซูกินี่สองต้นตรงนี้นะคะ ทุกคนครับวันนี้หมวยพาทุกคนมาอัปเดตผักในบ้านเพาะปลูกนะคะว่ามี มีอะไรบ้างแล้วเป็นยังไงบ้างนะคะตั้งแต่ที่หมวยป่วยไปประมาณอาทิตย์กว่าๆแล้วนะคะตอนนี้นะพักฟื้นยังอยู่บ้านพักฟื้นอยู่นะคะหนึ่งอาทิตย์นะ อาทิตย์หน้าเริ่มไปทำงานนะคะก็นี่เลยทุกคนดูโหระพางามไหม <laughs> งามจังเลย งามใบมากเลยอะโหระพา ต้นสูงนะคะเนี่ย และนี่ก็คือต้นพริกนะคะฮาบาเนโร่นะคะ ยังไม่เป็นสีแดงเนาะแต่ว่าก็เนี่ยทุกคนดู ดูนะคะนี่เห็นไหมเห็นผลกันไหม เนี่ยทุกคน อันนี้พริกนี้ค่อนข้างที่จะเผ็ดนะคะ เผ็ดก็ประมาณพริกขี้หนูเมืองไทยได้อะนะ เนี่ยทุกคนเห็นไหม นี่ก็โหระพานะคะ โหระพาเหมือนกันอันนี้ นี่ก็โหระพานะคะโอ้ย แตกยอดมางามมากเลยอะ ด้านหลังนั้นก็เป็นพริกฮาบาเนโร่นะคะนี่ก็เหมือนกันนี่ก็พริกฮาบาเนโร่ อันนี้ก็โหระพาค่ะทุกคน นี่ก็พริกนะคะฮาบาเนโร่ส่วนด้าน ด้านหลังพริกต้นนี้ก็เป็นกะเพราค่ะ กะเพรากระถางที่โอเคสุด <laughs> กะเพรานะคะเดี๋ยววันหลังจะมาทำผัดกะเพรานะคะส่วนนี่ก็เป็นพริก ไอเบิร์ดนะคะ ดกไหมทุกคน ชูมาเต็มเลย นี่นะคะ ส่วนด้านล่าง ด้านล่าง เฮ้ย ทุกคนเดี๋ยว ด้านล่างนี้นะคะ เป็นพริก นานาชนิดเนาะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดู พริกนี้ก่อนนะคะทุกคน นี่ก็เป็นไอเบิร์ดนะคะ เห็นไหม เนี่ย สวยมากเลยทุกคน ผลเล็กๆนะคะพริกไอเบิร์ดนะ อืม ส่วนต้นนี้ก็เป็นพริกชี้ฟ้านะคะ พริกชี้ฟ้านี่อ่ะทุกคนเห็นไหม พริกชี้ฟ้าเริ่มมาละ มาช้าแต่ก็โอเคก็มา เนี่ย ก็พริกชี้ฟ้านะคะ เนี่ยทุกคน นี่ ต้นนี้ก็ชี้ฟ้า เห็นไหมคะ เห็นไหม ภูมิใจ <laughs> นำเสนอ เป็นการทดลองปลูกปีแรกนะคะพริกชี้ฟ้านะ ก็โอเคนะทุกคนเนี่ย หมดตอนแรกเนี่ยคิดอยู่ว่า เอ๊ะ ดอกเขามาตั้งนานแล้วทำไมไม่เห็นติด ผลให้เราสักทีเลย เนี่ย มานะคะทุกคนเนี่ย เริ่มมาแล้วเนี่ย นี่ นี่ก็ชี้ฟ้า นะทุกคน นี่ก็ใช่นะคะ นี่ก็ใช่นะ เห็นไหม เล็กๆ แต่ก็ใช่ อันนี้จิ๋วมากเลย เพิ่งออกมา พริกชี้ฟ้า นี่ก็ใช่นะคะนี่ นี่ นี่ด้วย อืม อุ้ย อันนี้ใหญ่มากเลยอ่ะ อุ้ย ดูดูดู อุ้ย ฝั่งนี้ก็มี แต่ว่า ยังเป็นดอกๆอยู่นะ ไม่มีเพี้ยมาลงอะทุกคน หมดต้องกำจัดแล้วเนี่ย ต้องไปผสม น้ำโสบประมาลดนะ มาฉีดฉีดหน่อย มันมี เพลี้ยมา โอเค ส่วนด้านนี้ก็เป็นพริก <laughs> น่ารักไหมคะ นี่ก็พริกนะ น่ารักจังเลย นี่ก็ต้นผักชีมีอยู่สองต้นแล้วนี่มะกรูดนะคะทุกคน แตกกิ่งใหญ่เลย มะกรูดเหมือนปักชำนะคะอันนี้ อันนี้ก็มะกรูดเหมือนกันปักชำเนี่ย อันนี้ก็มะขาม มะขาม นี่ ตะไคร้อะทุกคน ตะไคร้งามไหม แตกหน่อออกมาด้วยเยอะเลยเนี่ย เนี่ยทุกคน ตะไคร้แตกหน่อนี่ก็ใช่เนี่ยนี่ นี่หน่อหนึ่ง นี่หน่อหนึ่ง นี่ก็ใช่ เยอะเลย ด้านหลังตะไคร้ก็เป็นโหระพาอีกหนึ่งต้นนะคะ ส่วนนี้พริกกำลังสุกกับทุกคน อาปาชีนะคะ อาปาชีถ้าเขาสุกอ่ะ เขาก็จะมีรสเผ็ดมา แต่แต่แต่จะไม่ถึงชี้ฟ้าหรือว่า พริกขี้หนูไทยเรานะคะ แต่ว่าก็มีรสเผ็ดหน่อยนึง แต่หมวยก็ยังไม่ได้ชิมนะ เดี๋ยววันหลังจะลองเก็บไปชิม แต่หมวยจะเก็บไว้ทำพันธุ์ด้วยนะ ต้องเก็บไว้ทำพันธุ์ปลูกปีหน้าด้วยเนี่ย ทุกคนเห็นไหม สุกแล้วเนี่ย เริ่มสุกแล้วเนี่ย แดงเลย โอ้ย ดกอยู่นะ แต่ว่าผลเขาใหญ่มากอะทุกคน ดูนะ ดูมือหมวยนะ ผลก็ใหญ่มาก เนี่ยทุกคนนะก็ พริกในบ้านเพาะปลูกนะคะ นี่หน้าตาได้ลักษณะแบบนี้นะคะทุกคน เดี๋ยวจะให้ดูอีกชนิดหนึ่ง ก็เนี่ยชนิดเดียวกับอันนี้แหละ แต่นี้หมวยไม่ได้ขยายกระถางนะคะ แต่ส่วนด้านนี้นะเราขยายกระถางนะทุกคนน่ะ ต้นใหญ่มากเลยเห็นไหม ไม่รู้เห็นไหมนะ แต่ว่าถามว่าผลเขาเยอะไหมเนี่ยเห็นไหมทุกคนน่ะ ผลใหญ่มากเลยอะเต็มเลยทุกคน ดกเต็มต้นเลยต้นนี้ เนี่ยเขียวๆยังไม่สุกนะคะ เห็นไหมเห็นผลเขาไหมคะ เนี่ยทุกคน เห็นไหม จะจับให้ดู เนี่ยพริกอะไรก็ไม่รู้เนาะน่ารัก หมวยได้เมล็ดพันธุ์มาจากเจ้านายนะ เขาให้มาลองปลูกดู มันก็น่ารักดีอะทุกคน แต่ว่าถามว่าพริกชนิดนี้เผ็ดไหมหมอคิดว่าไม่เผ็ดนะคะ มันก็คงคล้ายๆเป็นปาปริก้านะคะ เนี่ยทุกคนเนาะ พริก อ้าวโอเค พริกจบแล้วทีนี้จะพาไปดู มีมะเขือเทศอยู่ เห็นไหม ยังไม่สุก ด้านนี้อะทุกคน อัปเดต ต้นองุ่นสุก เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วทุกคน เห็นไหม สุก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 แล้ว เราจะเก็บมาชิมหน่อยดิ ขอชิมหน่อย ขอชิมหน่อย อันไหนแก่ๆ อันนี้ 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 อืม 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 อันนั้นอร่อย หวาน อืม อืม อร่อยมากเลย ขอชิมอีกหน่อย อืม อืม องุ่น อร่อย หวาน อร่อย อร่อย อร่อยมากเลย อืม อร่อยมาก หวานอ่ะ เริ่มงอมละ ทุกคนมาดูต้นพรุนนะทุกคน พรุนก็เริ่มสุกแล้ว นี่จ้า เริ่มสุกแล้วพรุน ดู เนี่ย เราจะเก็บชิมสักลูก ลูกนี้ อ้าว ยังไม่สุกเต็มที่ อืม จะกินได้อ่ะ ไม่สุกเต็มที่เท่าไหร่แต่ว่าก็กินได้อะ อืม อืม เห็นไหมพุน กินได้ไหมยังไม่สุกมาก เขามีแตกด้วย อืม อืม เนื้อ อืม อันนี้สะระแหน่นะคะ เดี๋ยวจะพาชิมอีก พรุนพรุน เนี่ยดกไหมคะทุกคน ก็พอใช้ได้นะ <laughs> พอใช้ได้นะคะ ทุกคน พอใช้ได้เริ่มสุกแล้ว อืม อันนี้ล่ะ สุกเยอะยัง น่าจะกินได้นะอันนี้โอ้ โอเคเลย อืมอร่อย อืม อืม ก่อน ชิมพรุนเสร็จ พามาชิมไอ้นี่ ว้าว แบล็คเบอรี่สุกแล้วค่ะทุกคนในที่สุด การรอคอย อันแสนนานก็สุกแล้ว อืม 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 อยากจะอธิบายบอกว่ารสชาติเขาหวานมากอะทุกคน อืม เนี่ย หวานจังเลย นะ หวานมากเลย เห็นไหมคะสวยจังเลยอะ โอ้โห เริ่มสุกแล้วค่ะ อืม มาดูฝั่งนู้นมั่ง ดูฝั่งนี้บ้าง อุ้ยฝั่งนี้ก็โอ้เริ่มแล้วค่ะ นี่นะ อืม อืม นี่ล่ะ อันนี้ล่ะ อันนี้ก็เริ่มแล้วค่ะนี่ อีดกไหมดกนะคะเนี่ย ดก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 